ผมว่าไม่มีใครหรอกที่เก่งทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเนี่ยคือ vision กับการที่เราต้องหาทีมงานที่เขาเก่งในเรื่องนั้นๆน่ะมา support เรา แจ็คหม่าคงไม่ได้ทำเว็บอาลีบาบาเอง อีลอน มัสก์คงไม่ได้สร้างจรวด <laughs> SpaceX ขึ้นไปเอง แต่สิ่งที่คนเหล่านี้มีเนี่ยก็คือเขามีความสามารถในการหาคนเก่งๆมาทำงานร่วมกับเขาได้ การรู้ไว้ทำอะไรเนี่ยผมว่าสำคัญนะ คือหมายถึงว่าจริงๆเราบอกว่าเอ้ยวันๆเรามีเวลาว่างแล้วเราไถ feed Twitter หรือว่าไถ feed Facebook อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเอ้ยเราติดตามข่าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าข่าวเหล่านั้นร้อยละเก้าสิบเก้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวเอง อันนั้นอาจจะเรียกว่าไม่รู้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องอยากรู้แล้วก็รู้ในเรื่องที่สำคัญด้วย
ก่อนเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปเก่าที่จะทำให้คุณเป็น better version of yourself ในทุกๆวันนะคะ
ชื่อหมูนะครับณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์ครับเป็น ซี อี โอ กับ Co-founder ที่ Ookbee นะครับ Ookbee ก็เป็น digital platform นะครับ มีพวกการ์ตูนนิยาย เพลงฟังใจอะไรเงี้ยหนังสือนะครับ แล้วก็ทำกองทุน ห้าร้อย ตุกๆครับกับกระทิงนะครับ ก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในสตาร์ทอัพครับ ปัจจุบันก็ลงทุนไปประมาณร้อยกว่าบริษัทละนะครับ แล้วก็ก็อินกับพวกคริปโตนะครับ ก็ทำพวกคริปโตมีเหรียญคริปโตเคอเรนซีชื่อ Six Network ครับผมก็อันนี้เป็นงานที่ทำส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีครับ
ขอแอบถามเกี่ยวกับเรื่องบริษัทนิดนึงนะคะว่า Ookbee ทำไมถึงเป็นผึ้งแล้วการทำงานข้างในอะค่ะเหมือนผึ้งไหม
Ookbee เนี่ยจริงเป็นคำผวนของคำว่า e-book e-book Ookbee ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันผวน เพราะตอนแรกมันทำ e-book เนาะทุกวันนี้ก็ทำหลายอย่าง แต่ว่าชื่อที่เป็น e-book Ookbee เนี่ยก็ยังมีอยู่ แล้วก็พอมีคำว่า bee มันก็เลยกลายเป็นผึ้ง ถ้าถามว่าทำงานเหมือนผึ้งหรือเปล่าล่ะก็จริงๆคือน้องๆเนี่ยเราก็มีปัจจุบันก็พนักงานในทีมก็น่าจะ สี่ร้อย กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นรังผึ้งเล็กๆนะแล้วก็ทุกคนก็ take care function ของตัวเองครับผมก็มีหน้าที่เป็น ซี อี โอ อ่าก็มี vision ระดมทุนแล้วก็พาบริษัทเดิน แต่ว่าน้องๆเป็นคนทำงานหนักก็คงเหมือนผึ้งมั้ง
ถ้าพูดถึงพี่หมูจะนึกถึงนิสัยอะไรเป็นอันดับแรกๆคะ
ตัวธุรกิจก็จะอย่างที่เล่าเมื่อกี้ก็จริงๆคือทำหลายอย่างครับเพราะนั้นก็จะเป็นคนที่ชอบทำโปรเจกต์มีเห็นโอกาสหรือว่าเห็นอะไรที่น่าสนใจก็อยากจะทำลองลองทำดูหรือว่าไปไปลงทุนนะครับก็เช่นบางทีตอนหลังๆผมไปถ่ายรายการ Sharktank อย่างเงี้ยผมก็เป็นรายการมีผู้ประกอบการมา pitch อย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้รู้จักธุรกิจเขาหรอกใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็เก่งเรื่อง tech แต่ว่าพอพอเป็นเรื่องอื่นก็เอ๊ะน่าสนใจก็ก็อาจจะไปลงทุนอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็จริงก็เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นคนค่อนข้างมีวินัยบางทีเวลาเรา run ธุรกิจไปเรื่อยๆในช่วงแรกๆมันก็จะมีช่วงที่เหนื่อยหรือว่ายากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็สิ่งที่ทำให้มันเดินต่อไปได้ก็คือคล้ายๆกับต้องมีวินัยต้องรู้สึกว่ามันเป็นงานแล้วก็ต้องพยายามจะจัดสรรเวลาให้ให้เหมาะสมแล้วก็ใช้ใช้เวลากับมันครับ
มีนิสัยอะไรที่อยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นบ้างไหมคะ
จริงๆคือคนมันก็จะมีอยู่ห้าด้านเนาะอย่างเช่นมีเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับมีเรื่องการงานการเงินอะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยก็คือแบบครอบครัวหรืออะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่พอทำงานเยอะๆนู่นนี่อะไรเงี้ยก็บางทีก็มีเวลาดูแลสุขภาพน้อยลงก็อยากจะพัฒนาตรงนี้นะครับอีกอันนึงก็เรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่ากับครอบครัวหรือคนรักเนี่ยเราก็มีเวลาน้อยเพราะว่าบางทีอาจจะไปตึงด้านอื่นเนี่ยก็สองอย่างนี้เป็นหลักๆที่อยากจะพัฒนาครับ
คิดว่าตัวเองเป็น introvert หรือ extrovert แล้วส่งผลต่อการทำงานหรือใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
คือเคยไปพูด TED Talk นะแล้วก็มีหัวข้อหนึ่งบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นคน introvert ถามว่ามีผลต่อการทำงานไหมผมว่าคิดว่าไม่มีจริงๆแล้วคิดว่าคนเก่งๆหลายๆคนที่เรารู้จักอย่างเงี้ยจริงๆพวก founder type หลายๆคนที่เราบอกว่ารายการเราไปสัมภาษณ์มาอย่างเงี้ยว่ากระทิงหรือว่าอย่างท็อปผมว่าเขาเป็นคน introvert นะแต่ว่าเวลาหน้าที่การงานหรือออกไปพูด public speaking อย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าถามว่ามีเวลาอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองยังไงน่าจะอยากจะพักผ่อนอยู่ตัวเองแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองใช้ความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเลือกก็อยู่คนเดียวก็น่าจะเป็นที่เราชอบมากกว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าวิธีการทำงานไม่ได้มีผลแต่ว่าออกไปเจอผู้คนเงี้ยทุกวันเจอคนเยอะอยู่แล้วทุกวันแล้วก็พูดคุยกับคนก็ก็เป็นเรื่องปกติใช่ครับ
พี่หมูคิดว่าการทำสตาร์ทอัพควรมีนิสัยอะไรบ้างคะ
ธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่าเริ่มจากเล็กๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องมีก็คือนิสัยเรื่องการเติบโตอ่ะหมายถึงว่าเราทำทุกอย่างเพื่อให้บริษัทเราเราโตเร็วๆไม่งั้นมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพเนาะหมายถึงว่าจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยก็อย่างพวก SME นู่นนี่อะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะเลยธุรกิจที่สำคัญก็คือว่าเออเป็นสตาร์ทอัพก็สามารถทำให้มันเติบโตเร็วๆได้แล้วก็วินัยอีกอันหนึ่งที่ต้องมีคิดว่าสำคัญก็คือเรื่องของการบริหารต้นทุนสตาร์ทอัพเนี่ยบางทีเราฟังคำศัพท์เรื่องสตาร์ทอัพก็จะได้ยินว่าเออบริษัทนี้ระดมทุนอย่างนี้อย่างนั้นเติบโตอะไรเงี้ยเพราะนั้นจริงๆแล้วนอกจากพยายามจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตแล้วเนี่ยการบริหารเรื่องเงินกับเรื่องคนเนี่ยก็เป็น skill ที่สำคัญนะครับบริหารเรื่องคนก็คือเรามีเจ้าของเนี่ยมี vision ที่ทำให้คนเก่งๆเนี่ยอยากจะมาทำงานกับเราส่วนเรื่องบริหารเรื่องเงินก็แน่นอนแล้วการที่คนเก่งจะมาก็อยากจะให้บริษัทที่เติบโตดีเราก็ต้องทำธุรกิจให้เราเติบโตมีกำไรแล้วก็บริหารเรื่องเงินดีๆครับ
อีกทักษะหนึ่งที่หนูสังเกตคือการเจรจา เลยอยากรู้ว่าพี่หมูมีการพัฒนา skill นี้ยังไงบ้างคะ
ก็บอกว่าการเจรจาหรือ negotiation skill เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันตลอดเนาะแค่เราจะรับพนักงานเก่งๆมาคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องมีการสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วก็มีการ negotiate เงินเดือนหรือว่า scope งานที่ต้องทำอะไรเงี้ยปกติเวลาทำอะไรก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงแล้วมันเป็นเรื่องดีเนาะคือหมายถึงว่าเวลาเราไปทำอะไรแล้วเราเออเออออกับคนไปโดยที่ไม่มีการต่อรองกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมว่ามันไม่ได้เป็นจุดแข็งด้วยมันเหมือนกับทำให้การดำเนินชีวิตหรือทำธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้ของดีๆหรือคนที่ทำก็อาจจะไม่ได้เชื่อถือเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เวลาคุยกันไม่เห็นมีการต่อรองอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคิดว่ามันสามารถฝึกได้ในทุกๆด้านครับแล้วก็ก่อนที่จะเป็น negotiate ก็ต้องถามเยอะๆก่อนถูกไหมถามเยอะๆให้เราเข้าใจก่อนว่าเพราะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเยอะๆเราก็ไม่รู้จะไปต่อรองอะไรมันเป็นทักษะที่ทำให้จำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่ละเนาะเวลาเราทำธุรกิจด้วยเนี่ยก็จะมีเขาเรียก stakeholder คนที่เกี่ยวข้องก็เริ่มตั้งแต่อะไรดีลูกค้าแอบใช่ไหมครับลูกค้าก็ต้องพยายามคุยกับลูกค้าต่อรองดีลทำสัญญากันใช่ไหมนักลงทุนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าพนักงานเราผู้ถือหุ้นหรือว่าทีมงานอะไรเงี้ยก็ skill การต่อรองนี่เป็นเรื่องที่คิดว่าทุกคนควรจะศึกษาไว้เลยล่ะ
อีก skill หนึ่งค่ะที่หนูคิดว่าน่าจะจำเป็นก็คือการเรียนรู้ตลอดเวลา เลยอยากรู้ว่าพี่หมูค่ะมีวิธีในการเรียนรู้ตลอดเวลา กับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ไงบ้างคะ
เรื่องการเรียนรู้เนี่ยจริงๆปัจจุบันไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเนาะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนและความรู้ทุกอย่างที่เราอยากรู้เนี่ยมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือหลังๆนี่มี Chat จี พี ที เรียกว่ามี เอ ไอ คอยตอบคำถามต่างๆให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าสิ่งที่มัน limit เรื่องการเรียนรู้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการบริหารเวลากับความใฝ่รู้อะอยากรู้ว่ารู้ไปทำอะไรก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการรู้ไปทำอะไรเนี่ยผมว่าสำคัญนะคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วบอกว่าเอ้ยวันๆเรามีเวลาว่างแล้วเราไถ feed Twitter หรือว่าไถ feed Facebook อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเอ้ยเราติดตามข่าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าข่าวเหล่านั้นร้อยละเก้าสิบเก้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวเองอันนั้นอาจจะเรียกว่ามันรู้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องอยากรู้แล้วก็รู้ในเรื่องที่สำคัญด้วย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้ค่ะหนูมีไอเดียไม่มีประสบการณ์ค่ะไม่มีเงินทุนไม่มีทีมงานเลยอยากทราบว่าจะหาปัจจัยเหล่านี้ยังไงบ้างคะแล้วต้นทุนชีวิตอะค่ะยังจำเป็นอยู่ไหม
หมายถึงนักลงทุนนะมันอาจจะฟังดูอ่าฟังดูไอ้ไม่ไม่ค่อยเพราะก็บอกว่าไอเดียเนี่ยมันกระจอกคือมีแค่ไอเดียเนี่ยมันกระจอกเพราะว่าการที่เรามีไอเดียแล้วเรายังไม่ลงมือทำใช่ไหมหรือว่าไม่ลองทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนเนี่ยเราแค่ไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือว่าอยากให้คนอื่นไปช่วยอะไรเงี้ยโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำเนี่ยในความเป็นจริงมันไม่มีใครอยากจะช่วยหรอกหรือว่าไม่มีใครอยากจะลงทุนหรอกเพราะว่ามันเป็นไอเดียที่เรายังไม่ได้ทดลองทำเองเล็กๆน้อยๆที่ในความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถลองอะไรเล็กๆได้ด้วยช่วงเวลาปัจจัยที่เรามีเวลาหรือเงินที่เรามีเนี่ยก็สามารถลองได้ละเวลาลองเล็กๆแล้วมันล้มเหลวเนี่ยจริงมันก็เหมือนเป็นค่าเล่าเรียนคือเราลงทุนด้วยเวลากับโปรเจกต์ของเราอย่างเงี้ยได้ไม่ได้มันก็เรียกว่าเหมือนเป็นค่าเล่าเรียนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบอกว่าอยากจะเริ่มยังไงก็ต้องเริ่มลงมือทำเล็กๆก่อนเลยการลงมือทำเล็กๆก่อนเลยก็อย่างเช่นแค่หาข้อมูลเนาะแค่หาข้อมูลของสิ่งที่คล้ายๆกันธุรกิจที่เหมือนๆกันในต่างประเทศหรือว่าพยายามจะนัดเข้าไปคุยกับคนที่เคยทำเหล่านี้ใช่ไหมแล้วก็สอบถามให้เขาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเรามีไอเดียแบบนี้ทำไมเรายังไม่ลงมือทำนะเรามีไอเดียนี้แต่ว่าคุณคิดว่ายังไงหรืออะไรเงี้ยเป็นการเริ่มดำเนินการมาละใช่ไหมครับแล้วก็จดสิ่งเหล่านี้ไว้เป็น report ไว้ดูแล้วก็บวกลบคูณหารว่าเอ๊ะมันน่าทำไหมอันนี้ก็เหมือนเริ่มลงมือทำไปแล้วนิดนึงนะแต่ว่าจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยอยากให้คนมาช่วยอยากให้คนมาลงทุนอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีการลงมือทำจริงเล็กๆน้อยๆไปละแล้วเราแบบมาเหมือนกับมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ว่าเอ้ยเรามีไอเดียเออแล้วเรายังไม่ได้ทำนะคุณเอาไอเดียนี้ไปทำเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงคือเราบอกว่าอยากให้คนช่วยเราก็คือเราทำมาละแล้วคนที่อยากช่วยเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเพราะว่าอยากเห็นเราเติบโตถึงไหมอยากได้ผลตอบแทนดีๆกับเราลงทุนแล้วก็ได้เงินเยอะๆลงทุนกลับมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำเนี่ยการพูดคุยมันก็ต้องเริ่มบอกว่าเออเราเริ่มทำมาละแล้วตรงนี้ดีนะถ้าได้เติมเงินเข้ามาอีกนิดนึงหรือว่าช่วยแนะนำอย่างนี้นึงมันจะไปตรงไหนต่อได้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยครับการทำธุรกิจหรือว่ามีไอเดียอะไรก็ก็คือการลงทุนการทำให้มันเหนื่อยอีกนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่เราได้เราก็ได้อยู่คนเดียวนะตื่นไปออกกำลังกายเราก็แข็งแรงอยู่คนเดียวใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบเนี้ยว่าการที่เราลองทำเราก็ได้เรียนรู้เออมันก็เหมือนกับเราไปไปลงคลาสเรียนออนไลน์แต่ว่าการทำจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอยากทำด้วยเราได้ลองทำจริงๆด้วยเออแล้วก็ได้เรียนรู้จริงๆด้วยมันมีประโยชน์กว่าการไปลงเรียนเนี่ยคลาสออนไลน์อะไรมากมายซะอีก
อยากให้พี่หมูค่ะช่วยอธิบายประโยคที่เคยบอกว่าการทำธุรกิจเป็นสิ่งที่สวยงามหน่อยได้ไหมคะ
สมมติเรามีชีวิตอยู่ใช่ไหมก็จะมีห้าด้านเนาะมีเรื่องเงินใช่ไหมเราต้องใช้เงินใช่ไหมมีเรื่องงานใช่ป่ะชื่อเสียงอะไรอย่างงี้เนาะก็ก็เป็นเรื่องงานใช่ไหมมีเรื่องเอ่อครอบครัวความสัมพันธ์อย่างที่บอกใช่ไหมครับอาจจะมีเรื่องแบบความความสงบจิตใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งซึ่งหลายๆด้านเนี่ยจริงๆแล้วเราเราพอมามาโยงกันเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยมันให้ความยืดหยุ่น flexibility ในการที่เราจะทำทุกๆเรื่องให้ดีได้สมมติเราทำธุรกิจของเราเองเนี่ยเราก็เป็นคน plan เวลาของเราเองนะว่าเราเราไม่ไม่มีใครแบบเก้าโมงลงออกต่อเวลาหรอกถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหมเพราะเราก็บริหารเวลาของเราเองว่าวันไหนเราอยากจะทำอะไรบางทีเสาร์อาทิตย์เราคนอื่นเขาหยุดเราอาจจะต้องทำงานแต่ว่าในทางกลับกันก็เราก็ไม่ต้องเข้าออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมเราเริ่มจัดการเรื่องเวลาได้อันที่สองก็คือว่าถ้าเราทำดีแล้วเราเติบโตเนี่ยหนึ่งก็คือเราเราได้ความภูมิใจใช่ไหมเป็นภาพลักษณ์งานกับตัวคนก็อาจจะใกล้เคียงกันสมมติเรานึกถึง Facebook เราก็นึกถึง Mark Zuckerberg อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Bitkub ก็เป็นคุณท็อปอย่างงี้ใช่ไหมอย่างอย่างบริษัทผมก็เป็นผมอย่างเงี้ยคือถามว่ามันตอบโจทย์ทั้งในเรื่องงานด้วยเรื่องการเป็นตัวตนของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะได้เรื่องอันนี้ไปด้วยวันสุดท้ายก็ถ้าเราทำดีธุรกิจเติบโตก็ได้เงินด้วยใช่ไหมก็มา support เรื่องอื่นๆได้อีกใช่ไหมครับเพราะนั้นที่เราบอกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามเนี่ยมันก็คือถ้าเราสามารถทำได้ดีเนี่ยมันตอบโจทย์หลายๆอย่างในในชีวิตเราไปเกือบหมดเลยนึกออกไหมก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันสวยงามที่แบบเราเนี้ยมีมีความสำคัญที่ว่าเออเราสามารถใช้มันเป็นแกนในชีวิตได้เลยครับผม
ในมุมมองของคนภายนอกอะค่ะ มักจะมองว่านักธุรกิจเป็นคนที่ดูยุ่งตลอดเวลาจริงไหมคะ
ก็จริงนะแต่ผมคิดว่ามันก็เหมือนกับทุกๆเรื่องอ่าว่าว่าเราทำเล่นๆหรือว่าเราเราทำจริงๆถูกไหมเอาอาชีพ professional อะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นนักธุรกิจก็ได้สมมติว่าคุณเล่นกอล์ฟเพื่อความสนุกกับเพื่อนกับครอบครัวกับคุณอยากเล่นกอล์ฟเพื่อเป็นโปรแล้วไปแข่งระดับประเทศแน่นอนว่ามันก็จะแลกมาด้วยความเครียดใช่ไหมการแข่งขันหรืออะไรแต่ว่าอันนั้นแหละก็เหมือนกับการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็เลยมองว่าแบบมันมันอยู่ที่เราฝึกฝนนะนะจริงๆแล้วสมมติเราเล่นกีฬาเนี่ยเราก็รู้ว่าแพ้บ้างชนะบ้างมันคืออาชีพมันไม่มีใครที่แข่งต่อให้นักเทนนิสมือหนึ่งของโลกเขาก็ไม่ได้ชนะตลอดแต่ว่าเขาสามารถทำมาตรฐานได้ดีจนเป็นแชมป์โลกชนะมากกว่าแพ้แล้วก็ชนะในรายการใหญ่ๆไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเครียดกับมันตลอดเวลาชนะบ้างแพ้บ้างแต่ตราบใดที่เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็เป็นสิ่งที่บอกว่าพัฒนาด้านอื่นไปด้วยเป็นการฝึกจิตใจตัวเองไปด้วย
จากประสบการณ์การทำธุรกิจที่ผ่านมาค่ะ อยากให้พี่หมูลองวิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้ธุรกิจมันไปไม่ได้หรืออะไรเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จคะ
จริงๆคือคือมีนักธุรกิจที่แบบใหญ่ๆเก่งๆกว่าผมอีกเยอะนะในประเทศนะครับในมุมที่ของผมเนี่ยก็อาจจะแนะนำได้ในลักษณะเหมือนกับเราเนี่ยก็มีโอกาสไปลงทุนพวก Startup น้องๆต่างๆเนี่ยเป็นร้อยบริษัทอะไรก็เห็นบริษัทที่เขาเติบโตบางบริษัทก็เติบโตใหญ่กว่าบริษัทเราซะอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางบริษัทก็เอ่ออาจจะเจ๊งไปลงทุนแล้วก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยที่บอกว่าเออการพัฒนาเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆมันก็แบ่งออกมาได้ไม่กี่อย่างนะจริงๆก็คือตัวตัวของเจ้าของเองเลยเป็นคนดำเนินการก็ต้องบอกว่าบริษัทจะใหญ่แค่ไหนจะโตแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่ตัว ซี อี โอ มีว่ามีความฝันที่จะพามันไปใหญ่แค่ไหนเสร็จแล้วก็สามารถดำเนินตามความฝันทีละก้าวหรือเปล่าใช่ไหมครับผมว่าไม่มีใครหรอกที่เก่งทุกเรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเนี่ยคือ vision กับการที่เราต้องหาทีมงานที่เขาเก่งในเรื่องนั้นๆน่ะมา support เราแจ็คมาคงไม่ได้ทำเว็บอาลีบาบาเองอีลอนมัสคงไม่ได้สร้างจรวด <laughs> SpaceX ขึ้นไปเองแต่สิ่งที่คนเหล่านี้มีเนี่ยก็คือเขามีความสามารถในการหาคนเก่งๆมาทำงานร่วมกับเขาได้เพราะฉะนั้นในฐานะที่บอกว่าเออเราเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใคร perfect ในโลกนี้ถูกไหมแต่เราก็จะมีจุดแข็งอะไรบางอย่างของเราแล้วก็ต้องหาคนเนี่ยมาเติมไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเออแล้วเราก็ต้องให้โอกาสกับคนที่เขาเก่งเนี่ยเขาทำงานของเขาให้เก่งมากกว่าเราแล้วก็เติบโตไปมากกว่าเราซะอีกเพราะว่าไม่งั้นเราจะจ้างเขามาทำไมใช่ไหมเราจ้างเขามาเพราะเรารู้ว่าเขาเก่งกว่าเราจุดที่หลายๆครั้งเนี่ยเห็นว่าบริษัทมันไม่โตเนี่ยก็ก็เพราะเรื่องพวกนี้ว่าเจ้าของบางทีเขายังชอบอ่ะบางคนเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ยังชอบทำเองอยู่เลยชอบนิ้วตรงนี้อยู่เลยอะไรเงี้ยสมมติว่าเราเห็นร้านอาหารนะซึ่งพ่อครัวทำอาหารอร่อยมากเลยแต่ว่ามีสาขาเดียวนะเพราะว่าการทำอร่อยของเขาเนี่ยเขาต้องทำเองผัดเองหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามันก็มันก็เป็นธุรกิจที่ดีนะทำเองใช้ชีวิตเองใช่ไหมถามว่าถ้าเกิดว่าเรามองถึงธุรกิจใหญ่ๆ Starbucks เค เอฟ ซี McDonald's อย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้สนใจว่าพ่อครัวต้องเก่งแต่ว่าเขาทำระบบในฐานะเจ้าของธุรกิจก็เป็นธุรกิจเดียวกันอาหารเหมือนกันแต่ว่าขยายสาขาไปเรื่อยๆเพราะนั้นถ้าบอกว่าเออเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมองเหมือนเหมือนนักธุรกิจ
แล้วพี่หมูคิดว่านิสัยหรือว่าทักษะอะไรที่จำเป็นต่อโลกอนาคตบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะหมายถึงว่าเอาแค่ช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาใช่ไหมเรามีสมาร์ทโฟนมีเมตาเวิร์สจนตอนนี้มี เอ ไอ ChatGPT รูปวาดก็คอมพิวเตอร์ก็วาดได้หมดละสวยงามด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อได้เลยว่าแบบไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเข้ามาในชีวิตประจำวันจนถึงจุดหนึ่งก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมเพราะฉะนั้นถามว่าทักษะที่จำเป็นก็คือการ up to date อ่ะหมายถึงว่าทุกวันนี้แค่ใช้เทคโนโลยีได้ไม่เท่าคนอื่นก็ก็เสียเปรียบแล้วนะยังยังไม่ต้องคิดว่าจะชนะคนอื่นเพราะว่ามันกลายเป็นมาตรฐานเราทำเพจ Facebook อย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีเพจเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเราขายของออนไลน์ก็จะมีคนขายของเหมือนเราบนแพลตฟอร์มเต็มไปหมดเลยการไม่ใช้ของใหม่ๆการไม่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆให้ทันปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นขั้นต่ำแล้วนะเออหมายถึงว่ายังไม่ต้องคิดว่าจะชนะเพราะว่าคู่แข่งเราทุกคนใช้หมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องคอยเรียนรู้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราไม่ถนัดไอ้ที่เรากลับไปเรื่องที่นี้นะบอกว่าเราทำธุรกิจแล้วเราเราไม่ถนัดอย่างเงี้ยมันก็จะมีตำแหน่งใช่ไหมสมมติเราทำสตาร์ทอัพหรืออะไรมันก็จะมีตำแหน่งเรียกว่า ซี ที โอ ใช่ไหม Chief Technology Officer เป็นคนที่คอยมาดูเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่บอกเอ้ยมีเรื่องอะไรใหม่ๆก็ไปลองอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญก็กลับไปคล้ายๆกับเรื่องเมื่อกี้นี้ว่าแบบแต่ละคนเนี่ยจะมีเรื่องที่ถนัดเพราะนั้นทักษะเนี่ยก็คือว่าถ้าทำธุรกิจก็ต้องหาคนเก่งๆที่ถนัดแต่ละเรื่องแล้วคอยมามา up to speed สำหรับตัวเจ้าของเองเนี่ยก็ต้องเปิดใจเปิดใจว่าเออเรายินดีที่จะรับฟังเรื่องใหม่ๆแล้วก็ถ้ามีคนเก่งกว่าเราก็ให้เขาช่วยทำเรื่องนี้แทนเราไปเลยอะไรเงี้ยครับ
นอกจากพี่หมูจะเด่นเรื่องธุรกิจแล้ว ยังชอบศึกษาหรือว่าถนัดเรื่องไหนอีกบ้างไหมคะ
โอ้ก็ผมก็เป็นคนธรรมดาเนาะคือหมายถึงว่าถ้าดูใน ไอ จี อาจจะไม่เห็นเรื่องธุรกิจเลย ก็บินไปนู่นไปนี่ลงเรือลองเปลี่ยนก็ก็เป็นใช้ชีวิตปกติแหละครับเออเพียงแค่ว่ามุมที่เรียกว่าไงเราเป็นนักลงทุนไงเป็นนักธุรกิจแล้วก็คนก็รู้จักจากบทบาทของการทำสตาร์ทอัพทำธุรกิจใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วก็ปกติทั่วไปครับก็มีทุกด้านเนี่ยก็ออกกำลังกายชอบทำ fasting ด้วยอดข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออใช้เวลาออกกำลังกายกับเพื่อนๆแล้วก็เวลากับที่บ้านคุณพ่ออะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญผมว่ามันคือการบริหารความสมดุลของของทุกๆด้านเพราะว่าพอวันด้านหนึ่งไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราทำเรื่องอื่นไม่ได้นะแปลว่าอะไรสมมติสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยก็ไม่มีแรงไปทำงานละไม่สามารถโฟกัสเรื่องงานได้ใช่ไหมหรือว่าอีกเรื่องอื่นอย่างเช่นสมมติเราทำงานที่เราชอบแต่เราไม่มีตังค์อย่างเงี้ยไม่มีเงินเราไม่มีเงินเราก็ไม่มีสมาธิที่จะไปทำเรื่องอื่นหรอกไม่ไม่มีเวลาไปดูแลสุขภาพหรืออะไรหรอกนี่หรอใช่ไหมมันกลายเป็นว่าชีวิตเนี่ยมันคือการบริหารไอ้ไอ้สมดุลตรงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเวลาคนมองอาจจะเห็นด้านหนึ่งของเราที่เป็นงานแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีใครที่มันเป็นด้านใดด้านหนึ่งหรอกเพราะว่าถ้าด้านใดด้านหนึ่งที่เหลือมันพังไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำด้านนี้ให้คนข้างนอกเห็นนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนก็ก็น่าจะมีด้านนี้เพียงแค่ว่าใครจะ present ด้านไหนของตัวเองออกมามากกว่า
แล้วคิดว่าแรงบันดาลใจสำคัญไหมคะ คิดยังไงกับประโยคที่ว่าแรงบันดาลใจคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ
ถ้าถามว่าแรงบันดาลใจสำคัญหรือเปล่า มันก็เหมือนเวลาเราดูหนังทุกเรื่องอ่ะมันก็จะมีพระเอก พระเอกก็จะเป็นเหมือนเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมชนะทุกคนหรือว่าเก่งหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งที่เรียกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเริ่มจากว่า role model ของคนที่เราอยากเป็นก่อน สมมติเราอยากจะทำธุรกิจอะไร สมมติเราอยากเป็นนักกอล์ฟตอนเด็กๆ เราก็ต้องไปดูนักกอล์ฟเบอร์ต้นๆว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงศึกษาชีวิตเขา เพราะฉะนั้นในโลกทุกๆด้านเนี่ยก็คงเหมือนกันนักดนตรีนักร้องก็คงไปดูว่าเอ้ยแบ็คพิงค์เป็นยังไงสมมติเด็กๆอยากเป็น เคป๊อปตอนนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องมีไอดอลที่ตัวเองมองใช่ไหมครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราแค่มองเฉยๆอันนั้นอาจจะเรียกว่าชื่นชมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจก็คงต้องพยายามที่จะมาผลักดันในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแล้วเราก็ขึ้นไปถึงตรงนั้นใช่ไหมครับหรือว่าดีกว่าตรงนั้นซะอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงก็คงต้องหนึ่งคือเวอร์ชันที่เรามองเขากับเวอร์ชันที่สองก็คือมองเราว่าเอ๊ะสมมติเราอายุยี่สิบแล้วกันนะเรามองว่าเอ๊ะเวอร์ชันที่แบบเอ๊ะคนที่เรานับถือเขาเนี่ยตอนนี้เขาอายุเท่านั้นตอนเราอายุเท่าเขาเนี่ยเราเราทำได้ดีกว่านั้นอีกไหมหรือว่าถ้าคุณอายุสามสิบก็ดูคนที่อายุสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมันคือช่วงเวลาห้าปีสิบปีข้างหน้าที่เหมือนกับเอ้ยเรามีคนนี้เป็นแรงบันดาลใจแต่ว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราจะไปให้ถึงหรือเราจะแซงคนนี้ให้ได้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่แบบตื่นมาทุกวันก็เป็นแรงบันดาลใจที่แบบจะทำอีกนิดหนึ่งนะ
พี่หมูพอจะมีแนวคิดอะไรที่บอกกับตัวเองมาตลอดจนถึงทุกวันนี้บ้างไหมคะ
โอ้ก็ก็มีมีหลายอย่างนะแต่ว่าบอกว่าถ้าเหลือสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นว่าท้ายที่สุดคนมันจะมันจะเซ็งกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่เราทำแล้วผิดพลาดหรือล้มเหลวนะสมมติมองย้อนเวลากลับไปเราคงไม่ได้สนใจหรอกว่าตอนม.ปลายเราติด F วิชาอะไรสอบตกวิชาอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงเวลามันก็มันก็ผ่านไปใช่ไหมแต่ว่าที่เรารู้สึกเสียใจอาจจะเป็นเรื่องแบบแบบเอ๊ะปีที่แล้วรู้งี้ทำอย่างนี้ก็ดีแล้วถ้ารู้เนี่ยทำอย่างนั้นก็ดีแล้วธุรกิจนี้ดูดีจังเลยตอนนั้นมีไอเดียแม่อาจจะทำหรือไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงเรื่องอื่นๆนะเรื่องเรื่อง relationship เรื่องที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราน่าจะน่าจะเสียใจมากกว่าเพราะนั้นเวลามีโอกาสหรือว่าตอนนี้มีเวลาในการทำอะไรได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยเปล่าๆแล้วไม่ได้ทำเรื่องเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ในมุมมองของพี่หมูอะค่ะ คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรลงทุนมากที่สุดคะ
เออการลงทุนมากที่สุดก็ลงทุนกับตัวเราเองใช่ไหมแล้วก็ลงทุนแล้วลงทุนอีกจนคนอื่นอยากจะลงทุนกับเราเออหมายถึงว่าที่เราพูดบอกว่าตื่นเช้าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็คือการลงทุนในตัวเราเองเนาะ อาร์ โอ ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้อยู่คนเดียวหรือว่าเราอ่านหนังสือหรือว่าเราพัฒนาตัวเองด้านใดด้านหนึ่งตั้งใจทำงานเนี่ยอะไรเงี้ยเรียนรู้ก็พอเราลงทุนกับตัวเองเยอะๆเนี่ยก็คนอื่นก็จะอยากมาลงทุนกับเราหมายถึงว่าบริษัทก็อยากได้พนักงานเก่งๆนักลงทุนก็อยากได้นักธุรกิจเก่งๆมามาลงทุนด้วยสมมติเป็นนักกีฬาคุณตื่นไปซ้อมกีฬาทุกวันก็จะมีคนอยากมาสปอนเซอร์ดันคุณไปเป็นทีมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการใช้เวลาแล้วก็ลงทุนกลับมาที่ที่ตัวเราเองในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออได้ประโยชน์เราก็ได้อยู่คนเดียวจริงๆไง
เคยมีความคิดไหนที่พี่หมูอยากจะเปลี่ยนใครบ้างไหมคะ
เปลี่ยนใครอ่ะผมคิดว่าการไปเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องยากเนาะเออนอกจากว่าเราเราอาจจะทำให้เขาอยากเปลี่ยนตัวเองอ่าผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะมากกว่าโดยการที่ให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วการที่เขาเปลี่ยนตัวเองอ่ะมันดีกับเขายังไงถูกไหมเออผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการอย่างนั้นอย่าว่าจะเปลี่ยนคนอื่นเลยแค่เปลี่ยนตัวเราเองอ่ะถูกไหมแค่เราอยากจะต้องทำนิสัยสักนิสัยหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะตื่นเช้าออกกำลังกายกินอาหารดีๆตั้งใจเรียนมีสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นโซเชียลมีเดียให้ลดลงอะไรเงี้ยการที่เราจะเปลี่ยนตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันยากเลยถูกไหมคนมันมีเวลาจำกัดอะแล้วมันทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้วันหนึ่งก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงการที่เราจัดสรรเวลายังไงเนี่ยท้ายสุดไอ้เวลาเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นกลายเป็นตัวเราหมายถึงว่าในตื่นมาทำงานเยอะออกกำลังกายเยอะเที่ยวเยอะอะไรเงี้ยพอทำไปเรื่อยๆมันก็ทุกวันก็กลายเป็นรูทีนแล้วก็ออกมาเป็นตัวเราเพราะฉะนั้นบอกว่าการจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งเนี่ยคงต้องให้เขาเข้าใจว่าการบริหารเวลาที่มีจำกัดแล้วทุกคนก็ต้องบริหารเวลาเท่ากันเนี่ยการเอาเวลาตัวเองไปใช้เรื่องไหนแล้วมันจะดีกับเขายังไงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นวิธีอย่างนี้เดี๋ยวท้ายสุดโดย limit ของเวลาทุกคนก็จะจะปรับปรุงตัวเองกันได้เองครับ
แล้วทำไมเราต้องเกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่นคะ
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยมันยากเหมือนเราไปพูดเรื่องอะไรที่เราไม่เคยทำเองมาก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบคนฟังก็จะรู้สึกว่ามันคนสอนเนี่ยไม่ไม่น่าจะรู้เรื่องตัวเองยังทำได้หรือเปล่าถึงมาสอนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยนะมันก็กลายเป็นว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเราจำเป็นต้องไปต้องไปสอนคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงเราอาจจะไม่ต้องสอนก็ได้แต่เราให้ภาพให้ vision ว่าแบบเอ้ยอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาค่อยๆพัฒนาตัวเองไปทีละนิดผมเชื่อว่าวิธีการสอนแบบนั้นน่าจะเป็นวิธีการสอนที่ดีที่สุดส่วนหน้าที่การเกลาตัวเองเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อพื้นฐานของชีวิตทุกคนอยู่แล้วอ่ะคือหมายถึงว่าเราเกิดมาทุกวันก็ต้องใช้เวลาเราก็เป็นคนเลือกเองอยู่แล้วว่ายังไงทีนี้ไอ้เรื่องการเกลามันก็แปลว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะพัฒนาด้านไหนก็ใช้เวลากับมันครับทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น
เมื่อคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ และถ้าคุณอยากให้เราไปสัมภาษณ์ใคร สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ